สวัสดีครับ FC ทั่วโลกไม่ได้อวดรวยครับ แต่นี่ครับ เห็นไหม เห็นสิ่งนี้ไหมฮะ นี่ครับ ผมไม่ได้อวดรวยครับ แต่นี่คือ ตลอดระยะเวลาในการทำงานของผมมา สามสี่สิบ ปีที่ผมสะสมไว้ ก็ไม่ได้รวยอะไรมากมายอ่ะ แต่ก็ซื้อได้ นะครับ อันนี้ Blue Diamond นี่ Blue Diamond เนื้อดีเลย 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 ถ้าใครไม่เชื่อก็คือผมไม่สามารถไป บังคับให้ใครเชื่อได้ว่ามันเป็นเพชรจริงเพชรปลอม คุณคิดว่ามันปลอม ผมก็ก็แล้วแต่คุณ แต่ใครคิดว่าเพชรจริงแล้วก็ อ่าผมก็ไม่ได้อะไรนะ ถ้าคุณเชื่อในผมแล้วอ่ะ คุณศรัทธาในผมแล้วอ่ะ แล้วคุณเชื่อว่ามันจริง คุณก็ถ้าคุณอยากซื้อต่อ ผมบอกเลย ผมขาย ถ้าคุณเชื่อว่ามันจริงนะ ถ้าคุณเชื่อว่ามันจริง แล้วคุณคิดแบบผมนะ แล้วเรามีชะตาต้องกันนะ เอาไปเลยครับ แปดเม็ดบาท แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันปลอม คุณไม่ต้อง inbox มาหาผม แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเป็นเพชรจริง เอามาเลยครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ต่ำกว่า โอ้โห นี่ร้อยกว่ากะรัต อันนี้เลยร้อยกว่ากะรัต ผมตักขายแบบนี้เลยเนี่ย อ่ะ อ่ะหนึ่งกรัมหนึ่งกรัม อย่างเงี้ย เนี่ยเพชรจริงๆนะอ่ะเนี่ยผมแถม Blue Diamond ให้หนึ่งเม็ด ใส่เข้าไปเลย Blue Diamond ทั้งกำเนี่ย ห้าสิบ เอาไหม ไม่ใช่ห้าสิบล้าน ห้าสิบบาทเนี่ยแหละ เอามา แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันปลอม คุณไม่ต้อง inbox มา ถ้าคิดว่าปลอมไม่ต้อง inbox มา เอาคนมีศรัทธาและมีความเชื่อว่าแบบมันจริง ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเพชรจริงแล้วก็ คุณก็ inbox มาบอกผม ผมขายเลย ผมให้เลย แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเป็นเพชรปลอม เป็นเรื่องเพ้อเจ้อก็แล้วแต่คุณนานาจิตตัง inbox มาเดี๋ยวผมยกให้เลย อยากได้กี่เม็ดบอกผมเลย ผมไม่หวง ผมไม่หวง สมบัติผัดกันชม นี่ดูดูเนื้อ ดูเนื้อเพชร ดู ความเงาเงา อ่า เล็บอาจจะขาวนิดนึง เพราะว่าเมื่อเช้าปูกระเบื้อง คิดดูก็ประหยัดไง ประหยัดปูกระเบื้องตัวเองก็เลยสามารถมีเพชรได้เยอะขนาดเนี้ย ใครสนใจ inbox เข้ามา แต่คนไม่เชื่อก็ปัดผ่านไปเลย แต่คนเชื่อว่ามันเป็นเพชรจริงก็มารวยด้วยกัน มาเป็นเศรษฐีด้วยกัน ผมไม่ขายนะ ผมไม่ได้ขาย ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อขายเพชรกินหรอก ผมมีเยอะ แบ่งกันได้ inbox เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมแบ่งเพชรให้แปดเม็ด โอเคไหมครับ